เปิดคลิปก็โผล่มาร้านโล่งๆแบบนี้เลยครับ เป็นที่จอดรถของตลาดสดธนบุรีครับทุกคนครับ เออเราเข้าข้างหลังดีกว่าครับทุกคน เพราะว่าถ้าเข้าข้างหน้านะ รถติดมากนะครับ รถติดแล้วก็รถเยอะมากทุกคนนะครับ เรามาซอกประตูตรอกประตูด้านหลังนี้ครับทุกคนครับ นี่ว่าแล้วเราก็ เข้าไปเลยนะครับ วันนี้ เปิดคลิปอย่างเป็นทางการครับผม ผมจะพาทุกคนมาเดินเล่นเดินเที่ยวหาอะไรกินที่ตลาดสดธนบุรีครับทุกคนนะครับ มันก็จะเป็นตรอกอย่างนี้นะครับ ตรอกเดินไปนิดเดียวเองนะครับ ไม่ ไม่ถึงร้อยเมตรเลยด้วยซ้ำผมว่าเออประมาณร้อยเมตรแล้วกันนะครับนี่ครับ มันก็จะโผล่มาทางด้านหลังของตลาดสดธนบุรีนะครับ ด้านหน้าก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นยังไง นี่เปิดมาปุ๊บเฮ้ยหมูเตะร้านนี้ หมูเตะร้านนี้หอมมากแต่ไม่ได้ซื้อเพราะว่าอิ่มแล้วนะครับ แล้วก็มีร้านดังมากเลยทุกคนนะครับ มีแบบโอ้แบบ เยอะมากพวกข้าวผัดปูพวกอะไรอย่างเงี้ยคั่วไก่นะครับโอ้แบบเนี่ยคั่วไก่แอนนะครับ นี่วันนี้มาก่อนเลย <laughs> ผมมากินปั้นแป้งครับ ปั้นแป้งเป็น ปาท่องโก๋ทอดธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับ แต่เขาทอดเสร็จปุ๊บเขาก็จะเอาไป ปั่นให้น้ำมันออกนะครับ ทุกคนนะครับนะก็ ปั่นเอาน้ำมันออกได้สัก ได้สักสิบเปอร์เซ็นต์แหละอะ <laughs> ก็ยังดีดังดีนะครับนะ แอล ดี แอล ฉ่ำเลยนะครับ ทุกคนนี่ คือเขาจะมีสองกระทะใช่ไหมแล้วก็จะเอามา พักแล้วก็เอาไปใส่ เอ่อเครื่องปั่นนะครับ ทุกคนนะโอ้โหแบบอร่อยมากปั้นแป้งนี่เป็นร้านประจำอยู่แล้ว มีร้านเนื้อตุ๋นเนื้อทอดแดดเดียวนะครับ ทุกคน เนี่ยเออเยอะมากเลย ที่นี่เอ่อส่วนใหญ่แล้วจะ มีนักท่องเที่ยวด้วยนะมีนักท่องเที่ยวจีนด้วยนะครับ ทุกคนก็ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารทะเลนะครับอุ้ยนี่ เยอะเฮ้ยร้านข้าวแกงร้านนี้ ข้าวแกงร้านนี้เยอะมากๆเยอะมากๆเลยคนเนี่ยคือแบบ สุดลูกหูลูกตาเลยครับ ทุกคนเจ๋งมากนะ อันนี้คั่วคั่วไก่แอนครับนะคั่วไก่แอนนี่เขาดังอยู่แล้วนะครับ อร่อยอยู่แล้ว คือเป็นร้านที่แบบเฮ้ยนี่มีกระเฉดตลาดพลูจริงๆผมว่าแม่งหอมมากนะร้านเนี้ย เดี๋ยวครั้งหน้าจะต้องมากินแน่นอนสัญญาเลยนะครับ ทุกคนเนี่ยโอ้โหแบบผัดไฟลุกพรึบอย่างนี้ครับ นี่โอ้โหแบบ ต้องกินว่ะ มีกระเฉดเนี่ยเนอะนะครับ แล้วดูมาดูร้านหมูกรอบย่างครับ นี่หมูกรอบก็แบบหมูกรอบแบบเป็นเป็นตัวตัวเลยเป็นแบบโหดูดิ โอ้โหแบบดูน่ากลัวเหมือนกันนะนะครับ ที่นี่จะมีอาหารทะเลเยอะมากนะครับ ทุกคนนะครับ ก็ ถ้าไปทางด้านซ้ายมือครับ ถ้ามองทางด้านซ้ายมือนะครับ อันนี้เป็นตลาดอาหารทะเลหมดเลยทุกคน แล้วก็ โต๊ะเขาเยอะนะ แต่ก็แออัดสักนิดนึงนะครับ ทุกคนก็ต้อง ทำใจนิดนึงนะครับ สุดท้ายแล้วเราก็ได้ขนมครกครับ ขนมครก แล้วก็บ้าบิ่นนะบ้าบิ่นอร่อยมากนะ ท้ายคลิปก็ลองไปดูครับตลาดสดธนบุรีเปิด Google Map ไปเลยครับ เจอแน่นอนนะครับ แต่แต่ก็จอดรถด้านหลังนะ สบายมากเลยจ้า